อ่านะคะ พร้อมที่จะเรียนต่อไปแล้วยังคะสำหรับ อี พี ที่ สิบสาม นะคะ ก็คือบทเรียนออนไลน์ของเราในรายวิชาภาษาไทยในครั้งที่ สิบสาม นะคะ เราเจอกัน สิบสาม ครั้งแล้วนะคะ อ่าสำหรับครั้งนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรเด็กๆอยากรู้ไหมคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่อง การใช้ถ้อยคำสุภาพนะคะ มาดูก่อนว่าทำไมเราถึงต้องเรียนถ้อยคำสุภาพคะ เรื่องถ้อยคำสุภาพนะคะ จะอยู่ในมาตรฐานที่ สามจุดหนึ่ง ค่ะ สามารถเลือกฟังและดูอย่างมีวิจารณญาณ และผู้แสดงความรู้ ความคิด ความรู้สึกในรูปแบบต่างๆ อย่างมีวิจารณญาณและสร้างสรรค์ค่ะ ตัวชี้วัดนะคะ ป.สามทับหก ค่ะ มีมารยาทในการฟัง การดู และการพูด เราเรื่องนี้อยู่ในสาระที่สาม ก็คือสาระการฟัง การดู และการพูด จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในครั้งนี้ นักเรียนสามารถใช้ถ้อยคำที่สุภาพในการสื่อสาร อ่านและสังเกตประโยคกันนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ น้าแมว หนูมารบกวนแต่เช้าหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ น้าแมว หนูมารบกวนแต่เช้าหรือเปล่าคะ เห็นไหมคะ คำนี้สวัสดีค่ะ เป็นคำถ้อยคำที่สุภาพใช่ไหมคะ เอาดูอีกคำหนึ่งที่คุณครูขีดเส้นใต้ คือคำว่าคะ ใช่ไหมคะ เป็นถ้อยคำที่สุภาพนะคะ สังเกตประโยคต่อไปค่ะ อ่านตามนะคะ สวัสดีครับ ลุงหมู ขอรบกวนลุงหมูหน่อยครับ สวัสดีครับ ลุงหมู ขอรบกวนลุงหมูหน่อยครับ ถ้อยคำที่สุภาพในประโยคนี้มีคำว่าอะไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะ คำแรกคือคำว่า สวัสดีครับ คำต่อไปล่ะคะเด็กๆ ขอรบกวนนะคะ และคำสุดท้ายในประโยคนี้ ครับนะคะ ไปต่อประโยคต่อไปเลยค่ะ ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณลุงตกใจครับ ขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณลุงตกใจครับ ในประโยคนี้คำไหนที่เป็นถ้อยคำที่สุภาพคะ ขอโทษครับ ใช่ไหมคะอ่าเก่งมากค่ะ มีคำอื่นอีกไหมคะ คำว่าคุณลุงนะคะคำว่าคุณนะคะมาเติมหน้าคำว่าลุง ซึ่งเป็นคำนามก็ทำให้คำนี้ดูสุภาพมากขึ้นนะคะและก็คำว่าครับซึ่งเป็นคำลงท้ายนะคะก็จะทำให้เด็กๆที่พูดด้วยถ้อยคำมีคำลงท้ายแบบนี้เป็นเด็กที่น่ารักนะคะผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะส่วนคำขอโทษครับนั้นก็ใช้ในกรณีที่เราต้องการขอโทษในกรณีที่เราทำผิดนะคะต่อผู้อื่นค่ะ อ่านและสังเกตประโยคต่อไปเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะหนูขอฝากขนมไว้ก่อนนะคะอ่านตามนะคะเด็กๆ ขออ่าคุณครูพิมพ์ผิดนิดนึงนะคะ ขอบพระคุณค่ะหนูขอฝากขนมไว้ก่อนนะคะอย่าลืมเติมคำนี้นะคะบอใบไม้นะคะอ่ามาดูนะคะคำไหนที่เป็นถ้อยคำสุภาพ ขอบพระคุณค่ะตรงนี้ถูกแล้วนะคะตรงนี้คุณครูเพิ่งสังเกตเห็นเมื่อกี้เหมือนกันนะคะก็ขออภัยนะคะ ต่อไปนะคะถ้อยคำสุภาพคำว่าขอนะคะ และคำสุดท้ายก็คือคำว่า นะคะ นะคะ นะคะไม่มีไม้เอกนะคะอ่านะคะมาดูประโยคต่อไปค่ะ อ่านและสังเกตประโยคอีกนะคะอย่าลืมอ่านนะคะอ่านตามคุณครูนะคะ ป้าแดงขาเดี๋ยวหนูช่วยเก็บให้ค่ะ ป้าแดงขาเดี๋ยวหนูช่วยเก็บให้ค่ะประโยคนี้คำไหนที่เป็นถ้อยคำที่สุภาพคะ คำว่าขานะคะจริงๆแล้วนักเรียนรู้จักคำว่าขาซึ่งเป็นอวัยวะใช่ไหมคะแต่คำว่าขาหากมาอยู่หลังคำนะคะก็ถือว่าเป็นคำถ้อยคำที่สุภาพนะคะเป็นคำท้ายทำให้เด็กๆที่พูดดูน่ารักนะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่าช่วยนะคะ เป็นการพูดขอร้องเราพูดอย่างนี้มีคนอยากจะช่วยเราไหมคะอยากช่วยแน่นอนเลยนะคะเพราะว่าหนูเป็นเด็กที่น่ารักค่ะ คำต่อไป ค่ะ คำว่าค่ะค่ะมีไม้เอกนะคะ ดูประโยคต่อไปค่ะ อ่านและสังเกตประโยคค่ะ ขอบใจนะจ๊ะที่ช่วยเก็บขนมให้ป้าอ่านตามนะคะ ขอบใจนะคะที่ช่วยเก็บขนมให้ป้าประโยคนี้คำไหนที่เป็นถ้อยคำสุภาพคะ ขอบใจนะจ๊ะ อ่า มีอีกไหมคะ คำว่าช่วยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยใช่ไหมคะ หากหนูตั้งใจฟังคุณครูนะคะ เรื่องนี้ไม่ยากเลย ภาษาไทยเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ หากเราตั้งใจฟัง เราต้องตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจเรียนรู้นะคะ เพราะภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติของเราค่ะ เราเป็นเด็กไทยเราต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะ อ่านและสังเกตประโยคต่อไปเลยค่ะ ฉันขอไปกับกลุ่มมดแดงจ้ะ อ่านตามนะคะ ฉันขอไปกับกลุ่มมดแดงจ้ะ คำไหนเป็นถ้อยคำสุภาพคะ คำว่าขอใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ และอีกคำหนึ่งคำว่าอะไรคะ เก่งค่ะ คำว่าจ้ะนะคะ เป็นคำลงท้ายนะคะ ต่อไปนะคะ สาระน่ารู้ในวันนี้นะคะ อ่า ละจะใช้กับประโยคบอกเล่า เขามีแฟนใหม่ล่ะ จริงหรือนี่ อ่า นะคะ มีคำอะไรอีกสาระน่ารู้ของเรา เมื่อกี้ละนะคะ ละเป็นประโยคคำถาม อ่า ขอทวนกลับไปนิดนึงนะคะ ละ อ่า เป็นประโยคบอกเล่า เขามีแฟนใหม่ละ จริงหรือนี่ อ่า ดูประโยคต่อไปนะคะ ละ ใช้กับประโยคคำถาม เราจะทำยังไงกับเก่ากับกบตัวนี้ล่ะครับ เราจะทำยังไงกับกบตัวนี้ล่ะครับ ดูประโยคต่อไปนะคะ ใช้กับประโยคบอกเล่าหรือตอบรับ ขอโทษที่มาสายนะคะ ไม่เป็นไรครับ คะ เป็นประโยคคำถามหรือเรียกด้วยคำสุภาพ เข้าใจไหมคะ เข้าใจค่ะ ค่ะ ประโยคบอกเล่าหรือตอบคำถาม หรือตอบรับนะคะ คะ ประโยคคำถามหรือเรียกด้วยถ้อยคำสุภาพ ไปด้วยกันไหมคะ ไปค่ะ ส่วนค่ะ เป็นประโยคบอกเล่า หรือตอบคำถาม หรือตอบรับนะคะ ใช้ไม่ยากนะคะ ค่ะ มีไม้เอก ส่วนคะไม่มีไม้เอกนะคะ ต่อไปงานที่ลูกต้องทำนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ เขียนคำพูดตามเหตุการณ์ต่อไปนี้นะคะ เตรียมสมุดมาเลย แต่ถ้ายังจดไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ ประเดี๋ยวนักเรียนก็ค่อยย้อนคลิปมาจดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า ประโยคแรกนะคะ เขียนคำพูดอะไร หากมีสถานการณ์บอกว่า ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เมื่อจะข้ามถนน ลูกจะพูดกับผู้ใหญ่ยังไงดีคะ ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เมื่อจะข้ามถนน เขียนตอบมานะคะ ดูเหตุการณ์ที่สองค่ะ เขียนคำพูดตามเหตุการณ์ต่อไปนี้ในข้อที่สองนะคะ พบคุณครูประจำชั้นที่ตลาดขณะไปซื้อของกับคุณแม่นะคะ เดี๋ยววันเสาร์นี้เผื่อเจอคุณครูที่ตลาดนะคะ เมื่อเจอคุณครูที่ตลาดนักเรียนจะทักทายคุณครูยังไงดีคะ คิดออกแล้วใช่ไหมคะ คิดออกแล้วลูกก็เขียนลงไปเลยนะคะ จำไว้นะคะว่าเราต้องใช้ถ้อยคำที่สุภาพค่ะ เหตุการณ์ที่สามค่ะ คุณตาคุณยายมอบเงินเป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษา อุ้ยได้เงินด้วย เอ๊ะเราจะพูดยังไงคะ เมื่อคุณตาคุณยายมอบเงินให้กับเราเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาของเรานะคะ เขียนมานะคะ ข้อต่อไปค่ะ คนแปลกหน้ายื่นขนมให้รับประทานขณะเดินทางกลับจากโรงเรียน ยังไงเราก็ไม่รับอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เราจะพูดปฏิเสธยังไงเพื่อไม่เกิดอันตรายกับตัวเรานะคะ คนแปลกหน้ายื่นขนมให้รับประทานขณะเดินทางกลับจากโรงเรียน ดูเหตุการณ์ต่อไปนะคะ เดินชนกับนักเรียนรุ่นพี่ขณะซื้ออาหารกลางวัน เดินชนกับนักเรียนรุ่นพี่ขณะซื้ออาหารกลางวัน นักเรียนจะพูดยังไงคะ พี่เขาถึงจะไม่โกรธหนูนะคะ ลองคิดดูแล้วเขียนลงมานะคะ เขียนสวยๆนะคะ คุณครูรอตรวจงานของลูกนะคะ เด็กดีของครูทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ